นี่ก็เก้าสามหนึ่งอ่ามันก็ตรงกันอยู่เด้อยู่ในนี่มันก็มีอยู่ได้สามเอ้ยเก้าหนึ่งกุ้งเน่าผมเนี่ย งวดเมื่อกี้ก็ผมคันได้นอนอยู่เด้อมันออกหาหนึ่งเนาะผมให้สี่หนึ่งนะครับเนาะมันก็เป็นแค่แนวทางงวดหน้าจะออกสิบเจ็ดมกราถ้าย้อนไปปีก่อนปีก่อนเราดังมากก็
ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ตอนนี้นะครับ ข้างหลังบอกบังบังบัง
ผิดทางผิดทาง อ่าขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเรื่องมื้อนี้อาจจะดูแลต้อนรับบ่ทั่วถึงว่ากี้ไปเข้าห้องน้ำก็บ่ได้ย่างกลับมาครับถ่ายรูปน้ำเพิ่นอยู่แล้วก็เฮาแจกเหรียญแล้วมื้อนี้มีพี่นะครับเพิ่นมาแจกเสื้ออีกสี่ร้อยตัวนะครับเนาะ แล้วก็อ่าขอความเป็นระเบียบหน่อยนะครับเด้อต่อแถวก่อนเนาะเดี๋ยวจะเนี่ยรถเพิ่นมาแล้วข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ก็จะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮานั่งรอถ้าแจกพระก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวทีมงานนั่งแจกฮอดหม่องเลยไผที่มีริบแบนนะครับไผบ่มีก็จังแจกคือเก่าล่ะครับว่าจะอยู่ในนี่นะครับ อ่าส่วนงวดนี้ธูปที่เฮาจุดได้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดได้อยู่นี่ก็เก้าสามหนึ่งอ่ามันก็ตรงกันอยู่เด้อยู่ในนี่มันก็มีอยู่ได้สามเอ้ยเก้าหนึ่งกุ้งเน่าผมเนี่ย งวดเมื่อกี้ก็ผมคันได้นอนอยู่เด้อมันออกหาหนึ่งเนาะผมให้สี่หนึ่งนะครับเนาะมันก็เป็นแค่แนวทางงวดหน้าจะออกสิบเจ็ดมกราถ้าย้อนไปปีก่อนปีก่อนเราดังมากก็คือสิบเจ็ดมกราคือเก้าเจ็ดเก้าปีก่อนนี่คนมาตำหนักเป็นหมื่นคนนะครับเนาะปีนี้จะครบรอบปีแล้วงวดนี้ก็ผมว่าอันนี้ก็บ่ฮู้เด้อว่าออกหยังนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะถ้าผมฮู้ว่าออกหยังปานนี้ผมขี่เครื่องบินมาเด้อนะครับเนาะฉะนั้นก็อ่าใส่สติเอาก็ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสองเขาว่าอ่า อ่า มีสองอะไรบ้างสองหนึ่ง สองเก้า เก้าหนึ่งแล้วก็สองสี่ สองหนึ่ง สองเก้า เก้าหนึ่งแล้วก็สองสี่ สามตัวมีสองหนึ่งเก้ากับสองหนึ่งสี่ ผมวงเล็บหนึ่งสี่ไว้เพราะว่าผมเหลือใจนะครับหามันลอยมากนะครับถ้าถามว่าชอบอะไรผมชอบสองหนึ่ง สองเก้าแล้วก็หนึ่งเก้าที่สุดนะครับเนาะในสามในสี่คู่นี้นะครับเนาะก็ฝากไว้เลขทูบก็จุดได้สามเก้าหนึ่งก็ตรงกันนะครับเด้ออ่าก็ขอให้โชคดีแล้วก็ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเดินทางกลับปลอดภัยขอบคุณหลายๆที่มาร่วมงานปีนี้ก็เป็นอ่าพิธีไหว้ครูในรอบเจ็ดปีนะครับบวงสรวงกับไหว้ครูจะต่างกันนะครับเนาะอันนี้รอบเจ็ดปีผมจัดล่าสุดก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับเนาะปีนี้ก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็ถือว่าแปดปีได้นะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะร่ำรวย มีแต่รวยมีแต่รวยถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจจะดูแลบ่ทั่วถึงเด้อนะครับเนาะเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตท่านอาจารย์ลาเครื่องสังเวยนะครับน้อมส่งเทวดาวันนี้ ในนามคณะพราหมณ์สังทองจากเขาคิชกูฏจันทบุรีต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นอตตี้นะครับ แล้วก็คณะศิษย์ทุกๆท่านกัลยาณมิตรทุกๆคนนะครับ
ซื้ออิหยังก็ได้ให้มีสองพี่น้องสองหนึ่งสองเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็สองสี่ สองหนึ่งสองเก้าเก้าหนึ่งแล้วสองสี่สามตัวมี สองหนึ่งเก้าสองหนึ่งสี่ เม็ดเดียวสองหนึ่งหนึ่งสองอาจจะออกตัวเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์แต่บ่ฮู้หรอกครับว่าออกหยังเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อใส่สตินำมีสองครับสิบเจ็ดมกราครับประวัติศาสตร์ที่ซ้ำรอยครับ